สวัสดีครับชาว เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกคลิปนะครับ เป็นคลิปของการวางเขาเรียกว่า คอนดวดหรืองานระบบไฟฟ้าหรืองานระบบก็เรียกว่าสุขาภิบาล แต่ในนี้ผมขออธิบายในระบบของไฟฟ้าก่อนนะครับ ที่เป็นงานที่วางท่อคอสถนนก็คือหมายถึงว่าข้ามถนนนะครับ ในถนนกองการหรือในถนนที่เขาเรียกว่าเป็น ออฟฟิศนะครับหรือเป็นองค์กรต่างๆที่รถวิ่งผ่านกับไม่วิ่งผ่าน ตัวนี้ผมจะทำให้น้องๆดูทั้งสองระบบก็คือเป็นการวางท่อโดยที่ถนนตรงนี้ไม่มีรถบรรทุกหรือรถใหญ่ๆวิ่งผ่านอาจจะเป็นรถเล็กๆอะไรพวกนี้นะครับหรือเป็นทางเดินจะมากกว่านะครับตรงนี้เป็นอิฐบล็อกที่จริงแล้วถ้าเป็น ไม่มีรถวิ่งผ่านก็ไม่ต้องมีอิฐบล็อกนะครับตรงนี้ก็คือเป็น คอนกรีตที่เขาเทที่ก่อสร้างเขาเทนะครับแล้วก็มาเจอพวก ดินที่ก่อสร้างเขาเกลี่ยอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเราจะเป็นการวางท่อวางท่อตัวนี้ท่อที่จะวางนะครับชั้นแรกนะครับระยะของมันชั้นแรกที่จะ วางซึ่งถ้าวัดจากหมายถึงว่าจาก ความหนาของถนนนะครับความหนาของถนนตัวนี้นะครับหนาเท่าไหร่ก็ตามที่ก่อสร้างเขา ระบุมานะครับใต้ท้องที่เขาเทคอนกรีตมามาถึง เขาเรียกว่าบนท่อที่เราจะวางเนี่ยระยะของมันก็อยู่ที่ประมาณระยะมันอยู่ที่สิบห้าเซนนะครับก็คือผมขอซูมตรงนี้ให้น้องๆเห็นกันแล้วกันนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นของ ก่อสร้างที่เขาเทจะไม่ใช่อิฐบล็อกอันนี้คือเป็น วางโดยใช้การใช้ท่อท่อตัวนี้ก็คือเป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี อ่าเป็นท่อ อาร์ เอส ซี นะครับ อาร์ เอส ซี ก็คือท่อเขาเรียกว่าท่อหนานะครับเป็นท่อหนาเลยนะครับแล้วก็ ไอ เอ็ม ซี นี่คือเป็นท่อที่หนาปานกลางก็คือ อาร์ เอส ซี กับ ไอ เอ็ม ซี นี่คือความหนาของ อาร์ เอส ซี นี่จะหนากว่านะครับแต่ว่าระยะที่เขาจะวางท่อเนี่ยคือระยะเดียวกันก็คือ สิบห้า เซนจากใต้ท้องนะครับจากใต้ท้องพื้นถนนที่เขาเทนะครับวัดลงมาขุดลงมาพูดง่ายๆขุดลงมานะครับให้ลึกลงมาอีกนะครับอันนี้ก็คือก็วัดเฉพาะหลังท่อนะครับหลังท่อของท่อที่เราจะวางนะครับถ้าสมมุติว่าท่อเราตรงนี้เป็นขนาดสองนิ้วเราต้องขุดตรงนี้ลงไปอีกนะครับเพื่อจะให้ท่อมันลงลึกเพราะว่านี่คือหลังท่อคือสิบห้าเซนลึกจากถ้าสมมุติตรงนี้เขาเทพื้นถนนสมมุติว่า สามสิบเซนนะ ก็บวกอีกสิบห้าเราก็ขุดลงมาอีกนะครับอีกสิบห้าเป็นสี่สิบห้า สี่สิบห้าท่อสองนิ้วก็อยู่ที่ประมาณประมาณห้าเซนนะครับ เราก็บวกอีกมาอีกห้าเซนนะครับตรงนี้ก็คือ เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวก สามสิบก็เป็นห้าสิบนะครับเราก็ขุดลงมาห้าสิบเซนนะครับแล้วถึงจะวางเป็นท่อ อาร์ เอส ซี หรือ ไอ เอ็ม ซี นะครับอันนี้คือในกรณีที่วางคอสถนนที่ ไม่มีรถบรรทุกวิ่งผ่านนะครับเป็นรถมันของเล็กๆนะครับเป็นรถเล็กๆอาจจะเป็นรถเข็นหรือทางเดิน ในส่วนที่จะเชื่อมระหว่างอาคารนะครับก็จะเป็นวางท่อของ อาร์ เอส ซี หรือ ไอ เอ็ม ซี นะครับ แล้วก็จะมีสายนะครับ สายตรงนี้ถ้าผม แรงระบายให้น้องๆดูนะครับ ตรงนี้ก็คือท่อ ท่อชั้นก่อนนะครับ เป็นท่อ ไอ เอ็ม ซี หรือ ไอ เอฟ ซี นะครับ พอเป็นชั้นที่สองนะครับ เป็น อันนี้ก็คือสายแล้วครับ สายสายที่จะวางใต้พื้นนะครับ Underground นะครับต้องเป็นสายพวก เอ็น วาย วาย นะครับ เป็นสายที่สเปควางใต้พื้นได้นะครับ ถ้าสายเป็น เอ็น วาย เนี่ย สาย เอ็น วาย ถ้า น้องๆจะ เห็นมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ สาย เอ็น วาย นี่ มันก็จะมีเขาเรียกว่า insulation นะครับ insulation ก็เป็นตัวที่ว่าป้องกันกระแสนะครับ เป็นฉนวนที่ป้องกันกระแสก็คือตรงนี้เวลาไฟวิ่งเนี่ย ถ้าเราไปจับอะไรตรงนี้คือไฟมันไม่สามารถโดดข้ามมาไอตัว insulation ก็คือตัวป้องกัน เป็นฉนวนป้องกันกระแส แล้วก็อีกชั้นหนึ่งนะครับ เป็นตัวที่เขาเรียกว่าเปลือกนอกป้องกันในตัวทั้งหมดนี้อีกทีหนึ่งครับ เพราะว่าไอ้ก็เรียกสาย เอ็น วาย เนี่ยสำหรับวาง underground เนี่ยมันต้องมีฉนวนอย่างน้อยก็สามชั้นนะครับ เพื่อไม่ให้การกัดกร่อนอะไรพวกนี้นะครับ ชั้นแรกที่ถัดมาจากทองแดงก็เป็นตัวที่ป้องกันกระแสนะครับ ป้องกันกระแสทะลุออกมา ก็เรียกว่าเวลาเราจับสายอะไรพวกนี้มันก็ไม่ให้กระแสออกมาช็อตเราอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกชั้นก็คือตัวนี้เป็นเป็นชั้นที่ก็เรียกว่าเป็น เป็นมาตรฐานของ ไอ อี ซี ก็คือเป็นตัวเปลือกนอกที่หุ้มไอตัวฉนวนอีกทีนึงเพื่อไม่ให้เกิด ก็เรียกว่า จะมาอยู่ใต้ดินก็คือสารกัดกร่อนอะไรพวกนี้นะครับคือมันก็ป้องกันสายอีกทีหนึ่งครับคือเป็นเป็นสารชนิดที่ สามารถวางใต้พื้นได้นะครับอันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้พอถ้าสมมุติว่าเป็นท่อก็เรียกว่าเป็นท่อ พี วี ซี นะครับหรืออะโลหะหรือเป็นท่อ เอส ดี พี อี ถ้าเป็นท่อ พี วี ซี เอส ดี พี อี เนี่ยเขาก็จะวัดลงมาอีกสามสิบเซนก็คือหลังท่อ เมื่อกี้ห้าสิบเมื่อกี้เราเทถนนสามสิบนะครับแล้วก็ตัวนี้อีกสามสิบเป็นหกสิบนะครับถ้าท่อตรงนี้สองนิ้วสองนี้ก็คือห้าเซนบวกอีกห้าเซนเป็นหกสิบห้าเซนก็คือใต้ท่อตรงนี้นะครับเราก็ต้องขุดลงมาประมาณหกสิบห้าเซนนะครับเพื่อที่จะวางตัวนี้เป็นท่อ เอส ดี พี อี นะครับถ้าสมมติว่าวางสาย เอ็น วาย เปลือยเลยไม่ต้องมีท่อขุดลงมาอีกนะครับมันใช้สี่สิบห้าเซนนะครับเพราะฉะนั้น จากถนนตรงนี้นะครับความหนาของสี่สิบห้าบวกอีกบวกสามสิบบวกอีกสี่สิบห้านะครับก็ปาเป็นเจ็ดสิบห้าเซนนะครับเราก็ต้องขุดประมาณแปดสิบเซนนะครับเพื่อที่จะวางสาย เอ็น วาย นะครับอันนี้โดยไม่ต้องมีท่อนะครับมันต้องลึกลงมาอีกนะครับนี่ในกรณีที่ว่าเขาเรียกว่า วาง คอสถนนก็คือข้ามถนนโดยที่ รถใหญ่ๆวิ่งผ่านไม่ได้เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันคือรับน้ำหนักไม่ได้มันต้องถ้ารถวิ่งผ่านเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้น้องๆดูอีกอันก็คือเป็นใช้ท่อคอสลอนะครับวางอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือในกรณีที่ว่า ไม่ได้วางท่อคสลเป็น SLEEVE ผ่านอีกที อันนี้วางแค่ท่อเป็นท่อ อาร์ เอส ซี ไอ เอ็ม ซี แล้วก็ เอส ดี พี อี นะครับ หรือท่อ พี วี ซี อะไรพวกนี้ แล้วก็วางเป็นสายเปลือยนะครับ ระดับมันความลึกของมันนะครับ มันก็จะ ลึกลงมาเรื่อยๆ ตามจำนวนที่ว่าท่อชนิดนั้นที่จะทนแรงกดดันได้เยอะแค่ไหน ส่วนสาย เอ็น วาย นี่มันก็ลึกนะครับ เวลารถเล็กๆวิ่งผ่านมันก็ไม่กระทบต่อสายอะไรพวกนี้นะครับ ก็คือไม่มีแรงกดเยอะพูดง่ายๆนะครับ นี่คือเป็นการวางคอร์สใน ผ่านถนนโดยที่ไม่ต้องใช้ท่อก็เรียกว่าคสลนะครับ ทีนี้เราไปดูท่อ ที่วางคอร์สถนนโดยใช้ท่อคสลนะครับ ตัวนี้นะครับ เราวางท่อ คอถนนที่เป็นก็เรียกว่ารถบรรทุกวิ่งก็คือรถ หนักๆวิ่งที่มันกดทับลงมา ผ่านตัวท่อคสลหรือก็เรียกอีกอย่างก็คือ อาร์ ซี พี อะไรพวกนี้ก็คือท่อพูดง่ายๆท่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะคสลก็คือ ท่อคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคสลก็แบ่งเป็นได้เป็นประมาณสี่ชนิดนะครับ มี แบบธรรมดาแบบ รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ แล้วก็รับน้ำหนักได้มากที่สุดอันนี้เดี๋ยวผมสาธยายให้ดูนะครับว่าแต่ละก็เรียกว่า ชนิดของมัน นะครับ ว่ามันวางประเภทไหนได้บ้างนะครับ สมมุติเขาบอกว่าเนี่ยประเภทของท่อคอนกรีตเนี่ยมีสี่ชนิดนะครับคอนกรีตไม่เสริมใยเหล็กท่อ คมลนะใช้สำหรับงานที่ไม่รับน้ำหนัก แรงกดจากรถวิ่งผ่านนะครับเช่นหานสวนหานสาธารณะอะไรพวกนี้ก็ใช้เป็นท่ออะไรว่าคมลนะครับไม่ใช่คสลนะคมลนะครับอ่าและอีกอย่างก็เป็นท่อคอนกรีตเสริมเหล็กอ่า อันนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับเป็นคสลก็เป็นแบบนี้นะครับมันจะมีคสลสองคสลสามแล้วคสลแบบไม่ระบุด้วยนะครับอันนี้เป็นคสลที่ใช้งานถนนหมู่บ้านจัดสรรบ้านพักอาศัยและชุมชนทั่วไปที่ไม่มีรถบรรทุกหนักวิ่งผ่านประจำนะครับคสลแล้วก็มีอีก ตัวหนึ่งอีกสองตัวนะครับเป็น ข้อ คอนกรีตเสริมเหล็กนะครับอันนี้ก็เป็น ระบุว่าเป็นคสลสามนะครับอันนี้ก็คือก็ใช้กับงานถนนที่เน้น ที่เน้นคุณภาพด้านการรับก็จะกำลัง ของรถบรรทุกที่วิ่งผ่านอะไรพวกนี้ก็ต้องใช้ท่อประมาณนี้นะครับแล้วก็มีคอนกรีตเสริมเหล็กตามมาตรฐานอุตสาหกรรมเป็นก็เรียกว่าคุณภาพ ชั้นที่สองอะไรพวกนี้นะใช้กับงานถนนที่เน้นการรับเรียกกำลังมากเป็นพิเศษนะครับ จากงานถนนรถบรรทุกวิ่งผ่านงานท่าเรือหรือท่ารถอะไรโครงการ ทางหลวงหรือโรงงานอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้องไปเลือกดูแล้วว่าเราจะใช้ชนิดไหนนะครับแต่ในนี้นี่ผม ยกตัวอย่างเป็นคสลชนิดที่สามกันแล้วกันนะครับ ก็ข้อมูลพวกนี้นะครับเราสามารถไปหาดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับว่าสเปคที่เราจะใช้เป็นสเปคไหนเพราะว่า ถ้าสมมุติว่าผู้ออกแบบเขาอาจจะระบุมาให้ว่า ที่คอถนนหรือก็เรียกว่าโปรเจกต์หรือ consult ที่เขาดูอ่ะเขาอาจจะระบุสเปคให้เราว่า ข้อที่ วางผ่านถนนเนี่ยเป็นสเปคไหนอันนี้ก็เป็นการก็เรียกว่ารับหนักของถนนคือเกี่ยวกับการก่อสร้างอะไรพวกนี้นี่คือ ทางก่อสร้างก็อาจจะ คำนวณให้เราว่า ถนนไอ้ท่อพวกนี้ที่วิ่งผ่านถนนที่ในโครงการเนี่ยมันจะรับน้ำหนักกับรถบรรทุกใหญ่ๆควรจะเป็นท่อชนิดไหนอะไรพวกนี้เพราะว่า พวกนี้เนี่ย เราสามารถไปถาม consult และ consult ก็จะระบุมาให้เราเราก็จะวางตามสเปคที่เขาระบุได้นะครับรายละเอียดพวกนี้เราสามารถไปอ่านดูได้ในในอินเทอร์เน็ตนะครับมีให้เราศึกษาได้นะอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างคร่าวๆว่าผมใช้คสล คสลสามก็ได้นะครับเพื่อที่จะเป็นตัวอย่างให้น้องๆนะครับสมมติว่าเราวาง เป็นถนนที่ วิ่งผ่านในโครงการที่มีรถบรรทุกหนักๆวิ่งผ่านเขาจะเน้นสเปคแบบไหนนะครับสเปคที่จะใช้ปกติเนี่ย ถ้า เขาเรียกว่าทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นงานถนนพวกนี้ถ้าเราไม่ต้องเขาเรียกว่า ผู้ควบคุมงานนี่ถ้าเขาไม่เคี่ยวหมายถึงว่าคนที่ผ่านประสบการณ์เยอะๆนะครับเป็น มาตรฐานปกติแล้วเนี่ยวางข้อสสลก็อาจจะไม่มีตัวแผ่น ไม่มีตัว เขาเรียกว่าอิฐทับหรืออะไรพวกนี้มีแผ่นคอนกรีตที่วางทับ ห้าเซนอะไรประมาณนี้ความหนาของ ตัวแผ่น คอนกรีตหรือเป็นอิฐบล็อกก็ได้นะครับ ปกติแล้วนะครับเขาก็จะวางปกติก็จะ วางระยะหลังท่อนะครับจากตัวถนน นะครับที่ก็เทเสร็จแล้วก็คือ ความหนาของถนนสมมติว่าเมื่อกี้เราสมมติว่าสามสิบเซนนะครับคือหลังจากตัวนี้นะครับถนนลงมาเนี่ยเป็นหลังท่อคสลนี่หกสิบเซนนะครับแล้วเราก็วางนะครับแล้วก็มีท่อ สอด ไส้ไปอีกทีนะเป็นท่ออาจจะเป็น อาร์ เอส ซี หรือ ไอ เอ็ม ซี หรือ เอส ดี พี อี นะครับต้องอยู่ในท่อคสลอีกชั้นนึงครับพอคสลพอท่อพวกนี้อยู่ในท่อคสลสาย เอ็น วาย ก็ต้องอยู่ในท่ออีกทีนึงกลายเป็นสามชั้นนะครับอันนี้คือเป็นลักษณะการวาง ท่อเคาะถนนที่ต้องรับแรงกดจากรถบรรทุกบรรทุกหนักๆอะไรพวกนี้นะครับก่อนที่จะถึงตรงนั้นนะครับมันมีอะไรบ้างนะครับมีการ compact ทรายนะครับเราก็มีทราย โรยพื้นไปก่อนนะอาจจะหนาสักสิบเซนแล้วก็ compact ก็คืออัดใช้เครื่องอัดตบทรายพูดง่ายๆนะครับไปเสร็จแล้วก็เทลีนนะครับเทลีนอีกสิบเซนหรือสิบเซนนะครับถึงจะวางท่อตัว คสลนะครับตามสเปคที่เขากำหนดมา ว่าคสลสามนะครับเราก็วางท่อคสลเสร็จแล้วนะครับเราถึงจะวางท่อ อาร์ เอส ซี นะครับสมมุติว่าผมวางท่อเป็น อาร์ เอส ซี นะครับพอว่าวางท่อ อาร์ เอส ซี เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้อง ตรงนี้นะครับเราต้องมี guideline นะครับไม่นั้นเราดึงสายไม่ได้เพราะสายเรามาดึงทีหลังนะครับเราก็มี guideline เป็นลวดก็ได้นะครับแย่ลงมาอยู่ในท่อ อาร์ เอฟ ซี อีกทีนะครับพอเสร็จแล้วนะครับอพอเราเสร็จแล้วเราก็เอาทรายลงมาอีกทีชั้นครับเสร็จแล้วก็ compact นะครับ ทรายลงอีกชั้นแล้ว compact เสร็จแล้วก็เป็นอิฐบล็อกหรือเป็นตัวคอนกรีตแผ่นหนาไม่น้อยกว่าห้า ห้าเซนนะครับส่วนใหญ่หรือไม่ก็ใช้เป็นอิฐบล็อกครับวาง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 เสร็จแล้วนะครับในส่วนก่อสร้างเขาก็เขาก็จะมาเกลี่ยก่อนที่เขาจะเทไอ้ครับ compact ดินอะไรพวกนี้แล้วก็จะเทถนนปิดนะครับหลังจากนั้นเราดึงสายนะครับหลังเสร็จแล้วเราก็มีบ่อ manhole หัวท้ายเหมือนเดิมนะครับเหมือนอย่างนี้ครับบ่อ manhole พัก ที่เอาท่อคสลทะลุ สามารถสามารถดึงสายได้นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันเป็น manhole เป็น handhole นะครับหรือเป็น manhole แล้วแต่สภาพหน้างานว่าเรามีงานระบบเยอะไหมทุกช่วงนี้แต่ถ้าไม่เยอะก็เป็น handhole นะครับก็คือใช้มือสอดเข้าไปในในบ่อในการดึงสายอะไรพวกนี้นะครับคือคนไม่สามารถลงไปดึงได้ถ้าเป็น manhole ก็คือคนสามารถเข้าไปอยู่ข้างในและก็ดึงสายได้เราไม่ต้องใช้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเราก็ใช้เป็น handhole นะครับเสร็จแล้วเวลาเราดึงนะครับดึงท่อดึงสายดึงสายเข้าท่อเราต้องมี guideline อีกเส้นนึงนะครับ ใส่ไว้ในท่อคสลนะครับไม่ใส่ไว้ในในตัวนี้นะครับ นะครับ guideline ตรงนี้นะครับก่อนที่ก่อนที่เราจะเขาเรียกว่า ก่อนที่เขาจะเทถนนเทถนนเวลาเราต่อท่อแต่ละท่อนของคสลนะครับในนี้นะครับเพราะว่าต้องท่อมันเป็นท่อระยะสั้นๆนะครับเป็นเป็นบ้องเป็นบ้องเป็นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วมาต่อนะครับเราต้องใส่ตัว guideline นะครับสายนะครับไว้สำหรับเวลาเราเพิ่มท่อนะครับเราก็จะได้ดึงสาย guideline พวกนี้แล้วก็ผูกท่อลอดไปเวลาเราแหย่ท่อไปนะครับเอา guideline นี้ออกเราต้องผูก guideline ขึ้นมาอีกเส้นนึงครับก็แทนที่นะครับเผื่อที่อนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะเพิ่มท่ออีกได้อีกนะครับถ้าเราไม่ใส่ guideline เราก็ทำงานลำบากนะครับการที่จะสอดไอตัวฟินเทปหรือเหล็กหรือลวดอะไรให้มันทะลุในระยะความกว้างของถนนหกเมตรนะครับมันก็ใช้เวลานานที่จะแหย่อาจจะแหย่ไม่ไปก็ได้อะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาหลังเพราะนั้นเราก็ต้องใส่ตัวฟินเทปหรือลวดก็ได้นะครับในทางที่ดีลวดหรือสายไฟขนาดสายสี่สแควร์อะไรก็ได้นะครับตัดเผื่อไว้ใส่ไว้ในบ่อ manhole นะครับเวลาเราจะเพิ่มสายอะไรพวกนี้เพิ่มท่ออะไรพวกนี้เราก็จะเพิ่มได้นะครับอันนี้คือเป็นการวางเขาเรียกว่าท่อคสลเป็น sleeve นะครับเป็น sleeve เพื่อที่จะเดินท่อระบบเข้าอยู่ในคสลในกรณีที่ว่าถนนในโครงการนี้มีรถ บรรทุกใหญ่ๆวิ่งผ่านตลอดนะครับที่จะกดน้ำหนักลงมารับพวกนี้ก็กัน ความเสียหายของท่อคสลพวกนี้มันจะแตกหรืออะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะวางแบบนี้นะครับ แต่แต่บางที่นะครับถ้าสมมุติว่า นายช่างหรือพวกควบคุมงานเขาไม่ซีเรียสบางทีเขาอาจจะไม่มีตัวนี้ก็ได้ไม่ถึงไม่ไม่ไม่ทำถึงขนาดนี้ก็ได้แต่ที่ผมเคยเจอมานะครับก็เป็นระดับนายช่างอะไรพวกนี้เขาก็ต้อง เป็นแบบนี้เลยนะครับก็คือสเปคเขาคือเต็มที่นะครับมีเท่าไหร่ก็คือใส่เต็มที่คือ ต้องมีทราย compact ก็ compact มีอิฐบล็อกมีต้องใส่อิฐบล็อกก็ต้องใส่อิฐบล็อกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เป็นการดีนะครับเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดก็เรียกว่าความเสียหายทีหลังซึ่งถ้าเกิดความเสียหายทีหลังก็จะแก้ไขยากมันต้องสกัดพื้นทำใหม่อะไรเงี้ยมันอาจจะ สิ้นเปลืองและก็ ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เสียเวลาในการทำเพราะว่าถนนมันต้องใช้อยู่ตลอดเวลาเราซ่อมอะไรพวกนี้มันอาจจะต้องเสียเวลาแล้วก็ทำให้เกิดการล่าช้าในการขนส่งอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำก็ควรจะตามสเปคเขานะครับว่ามีอะไรต้องทำบ้างเราก็ใส่ไปนะครับตามนั้นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น ก็เรียกว่า คสล ขนาดของท่อซึ่งเราสามารถไปดูใน สเปคได้ขนาด ก็คือเขาเรียกว่าเนี่ยสามร้อยก็คือ diameter diameter มันก็จะมีเป็นตัวกระจับอยู่อย่างนี้นะครับเราก็เวลาเวลาดูก็คือดูที่ตัว D นะครับตัว D ขนาดเท่าไหร่สามร้อยก็คือวงในอย่างนี้นะครับสามร้อยหรือถ้าสมมุติว่า จะเอาความหนาพวกนี้ไปด้วย เราก็มาดูรายละเอียดพวกนี้นะครับว่ามัน บอกความหนาเท่าไหร่เหมือน D อะไรเงี้ยมันก็จะบอก T อะไรเงี้ยบอกนะครับว่าความหนาเท่าไหร่นะครับแต่ทีนี้เราก็จะเอาเฉพาะไอ้ตัว diameter ข้างในเพราะว่าการเขาเรียกว่าวางท่อเวลาเราวางวางได้กี่เส้นอะไรพวกนี้นะครับ เราต้องการเผื่อไว้กี่เส้นอะไรพวกนี้ก็ดูตาม ความต้องการของเราจะเอาสี่ร้อยก็ได้สี่ร้อยก็คือสี่สิบเซน diameter อะไรเงี้ยนะครับก็จะสามารถไปดูในสเปคในพวกนี้ได้นะครับเวลาเขาทำ detail นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมจะ ให้น้องๆ ดูรายละเอียดว่า เวลาเราคิดราคานะครับต้องดู ตัวที่วางคอร์สถนนพวกนี้นะครับว่าสเปคเขากำหนดมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าสมมติว่าเราทำราคาถ้าเราไม่คิดเรื่องทรายไม่คิดการเทลีนนะครับไม่คิดตัว แผ่นเขาเรียกว่าแผ่น พื้นปูนหรืออิฐบล็อกพวกนี้นะครับถ้าเราลืมพวกนี้ไปเนี่ยเวลาเราติดตั้งจริงเนี่ยมันสิ้นเปลืองเยอะนะครับ เหมือนทราย compact ลงไปในนี้ครับความกว้างของถนนเนี่ยอาจจะเราขุดเมตรหนึ่งอย่างเงี้ยหรือแปดสิบเซนหกสิบเซนนี่ทรายนี่มันหลายคิวนะครับเวลาเราจะ compact เทเข้าไปอยู่ในเขาเรียกว่า ในร่องนะครับอย่างเงี้ยนะครับทรายนี่อยู่ในร่องอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าความหนาความกว้างมันหกสิบเซนอย่างเงี้ย เราต้องใช้ทรายเท่าไหร่นะครับถ้าเราไม่ได้คิดพวกนี้นี่ ทรายคิวหนึ่งหลายตังค์นะครับ มา compact ทั้งข้างบนข้างล่างแล้วก็เทลีนอีกสิบเซนนี่ตรงนี้นะครับความยาวเป็นหก หกเมตรอย่างเงี้ยเราต้อง สิ้นเปลืองเยอะตรงนี้ต้องดูรายละเอียดดีๆนะครับเวลาเราทำราคานะครับว่าเขามีรายละเอียดเขียนไหมถ้าสมมุติไม่มีรายละเอียดเนี่ยเราถามได้นะครับก่อนทำราคาถามไปทางผู้ออกแบบว่ารายละเอียดตรงนี้เป็นยังไงนะครับถ้าสมมุติว่าผู้ออกแบบไม่ระบุ พอเราถามเดี๋ยวเขาก็จะบอกสเปคว่ามันต้องมีทรายมันต้องมีอย่างนี้อย่างนี้เราก็จะได้คิดเผื่อนะครับมีต้องคิดอะไรบ้างนะครับค่า เจ ซี บี หรือรถแมคโครขุดนะครับอันนี้เราก็ต้องมีค่าแรง ค่ารถค่าอะไรพวกนี้นะครับค่าทรายค่า compact ทรายค่า lean ค่า compact ทรายอะไรพวกนี้เครื่องต้องใช้อัดเราต้องคิดรวมทั้งหมดนะครับตรงนี้ถ้าเราคิดแบบเผินๆแค่วางท่อและมีรายละเอียดพวกนี้เนี่ยคิดไป แค่นิดเดียวนะครับเวลาถ้าทำจริงๆนี่โอ้โหคอสเยอะมากอันนี้เราก็ต้องขาดทุนนะครับไปเรียกร้องทีหลังไม่ได้นะครับ เพราะเราไม่ดู ให้ดีว่ามีอะไร detail พวกนี้ยังไงอันนี้ก็ฝากน้องๆต้องดู detail ดีๆนะครับตรงนี้มันค่า cost มันก็พอสมควรนะครับ ในการวางระบบพวกนี้นะครับ สำหรับที่นี้ก็เป็น ก็เรียกว่าเกร็ดหรือความรู้เล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆได้นำไปศึกษาดูนะครับว่าที่ สายงานน้องๆอาจจะมีเรื่องพวกนี้แต่ละสายงานผมว่าต้องมีนะครับอาจจะจุดใดจุดหนึ่งนะครับ ถ้ามันมีระบบแบบนี้นะครับหรืออาจจะ มาทำก็เรียกว่าทีหลัง เราอาจจะในโครงการที่เราคิดราคาอาจจะมีในแบบแต่ว่าก็เรียกว่า owner ต้องการถ้าเรา owner ต้องการเราก็คิดพวกรายละเอียดพวกนี้เสนอราคาไปว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ถ้า ทำทีหลังนี้ก็ดีไปอย่างหนึ่งเพราะเราสามารถไปคุยกับ owner ว่าพี่ต้องการแบบนี้ไหมเราทำ detail รายละเอียดทั้งหมดอย่างเงี้ยไปเสนอเขาแล้วก็แนบราคาไปด้วยนะครับเมื่อเขาเห็นราคาแล้วก็ดูเห็น detail ถ้าเขาโอเคเราก็ทำตามที่เรา เสนอราคาและทำ detail มันก็ ก็เรียกว่า win-win ทั้งสองฝ่ายเพราะว่าเราทำ detail ให้เขาดูแล้วก็เห็นราคาว่าราคาของเรามีอะไรบ้างที่ต้องทำ cost ที่ต้อง ติดตั้งตรงนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งแบบมันก็โชว์หมดว่าเรามีทรายมีเทลีนมีอิฐบล็อกมีจ้างรถแมคโครหรือ เจ ซี บี มาต้องขุดอะไรพวกนี้เราก็ไม่ต้องมา ก็เรียกว่า ขาดทุนภายหลังนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ อาจจะบางจุด ผิดพลาดไปบ้างก็ต้องขออภัยบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ